สวัสดีครับเพื่อนๆครับสำหรับ วิชานะครับการทำงานออนไลน์นะครับ การเปิดร้านออนไลน์ผ่าน Facebook นะครับนี่เป็นภาคตอนที่2นะครับตอนนี้นะครับ เพื่อนๆครับเป็นยังไงบ้างครับมีใคร มี Fan Page หรือสร้าง Fan Page ตามที่ผมบอกแล้วหรือยังครับ นะครับไม่เป็นไรครับใครไม่มีเวลาก็ดูไปก่อนนะครับแต่ถ้าทำแล้วจะได้ประโยชน์นะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าเรียนแล้วไม่จดนะครับหรือว่าไม่ได้ทำนะครับก็จะลืมนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามนะครับที่ทำคนนั้นก็ได้นะครับได้ความรู้แล้วก็ได้ร้านฟรีๆนะครับแล้วก็ ถ้าทำตามผมทุกวิดีโอนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถมีรายได้นะครับอย่างยั่งยืนนะครับทุกๆเดือนนะครับ โดยที่ไม่ต้องทำงานนะครับ ฝ่ารถติดนะครับหรือว่า ไปทำงานเดิมๆนะครับโดยที่อาจจะเบื่อหน่ายกับงานประจำที่เราทำอยู่นะครับเราสามารถมีงานที่ทำอยู่ที่บ้านของท่านได้นะครับยิ่งปลูกผักอยู่บ้านต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับแค่มีเน็ตนะครับก็สามารถทำได้นะครับ มาต่อกันนะครับสำหรับ Fan Page นะครับที่สอนไปในวิดีโอที่แล้วนะครับมาดูพลังของ Fan Page ครับว่า นอกจากของฟรีแล้วของฟรีมันดีจริงหรือเปล่ามาดูครับ ถ้าผมพิมพ์นะครับ ผมยกตัวอย่างของผมแล้วกันนะครับ คำว่า ชมรมนะครับกุ้งนะครับก้ามแดงนะครับ คำนี้คนหา เดือนหนึ่งเนี่ยเยอะมากๆแล้วนะครับใน Google นะครับ เมื่อเขาเสิร์ชปั๊บนะครับ เขาจะเจอนะครับ เว็บของผมนะครับเว็บที่2นะครับ เพื่อนๆครับจำได้ไหมที่ผมบอกว่าให้ท่าน เวลาสร้าง Fan Page เนี่ยนะครับ ท่านควรจะระบุเป็นสถานที่นะครับเพราะ สามารถให้ลูกค้าหรือว่าผู้สนใจเข้ามาให้ดาวเราได้พอให้ดาวนะครับ ข้อดีคืออะไรมันเป็นจุดเด่นถูกไหมครับ เวลาท่านเข้ามาเนี่ย ท่านเห็นดาวกับท่านไม่เห็นดาวเนี่ยท่านว่าอันไหนมันจะเด่นกว่ากันนะครับ นอกจากนั้นเขาสามารถเข้าไปอ่านดูครับคนก่อนๆให้ดาวเราเพราะอะไรนะครับทำให้สร้างความมั่นใจในธุรกิจของท่านได้นะครับ ไปดูกันเลยครับว่า ผมอยู่หน้าหนึ่งนะครับคู่แข่งเท่าไหร่ครับ คู่แข่งของผม 90,000 นะครับ 90,000 กว่าเว็บนะครับ 90,000 กว่าเฟซ Fan Page บ้างเว็บบ้างนะครับ ผมอยู่หน้าหนึ่งครับอยู่อันดับ2ครับ เพื่อนๆไม่ต้องไปอยู่หน้าอันดับหนึ่งก็ได้ครับ คือ1 ถึง 5เนี่ยขายได้หมดครับ อยู่หน้าหนึ่งได้หมดครับโดยเฉพาะเขาวิจัยมาแล้วนะครับคนจะชอบกด2 3 4 5นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับท่านอยู่แค่หน้าหนึ่งนี่ก็พอเพียงแล้วนะครับ เนี่ยครับ คนที่อยู่หน้า2นะครับเพื่อนๆโอกาสเปิดน้อยมาก เวลาท่านเสิร์ชใน Google ท่านเคยกดถึง3หน้าไหมครับ4หน้าไหมฮะ ไม่ใช่ไหมครับ มันเสียเวลาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคนอยู่หน้าหนึ่งจะได้ประโยชน์อย่างมากนะครับ ท่านก็เห็นอะไรเด้งมาตรงนี้ไหมครับผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ อันนี้คือต้องเสียเงินให้ Google นะครับ ใครกด keyword นี้มานะครับต้องจ่ายนะครับใครออกไม่ออกไม่รู้นะครับคุณต้องจ่าย Google นะครับกดโดนกด100 ครั้งนะครับ 1,000 บาทสมมติท่านก็ต้องจ่ายนะครับ แต่คนเหล่านี้ไม่ต้องจ่ายครับรวมทั้งผมด้วยนะครับ นี่คือข้อดีของการที่ท่านรู้เทคนิคในการทำ SEO ครับ Search Engine Optimization นะครับแปลว่าการทำอันดับใน Google ฟรีๆนะครับอันนี้นะครับอันนี้คือฟรีหมดเลยนะครับ เอาละครับมากดดูเลยครับว่า Fan Page ที่ผมสอนเพื่อนๆสร้างเนี่ย พอระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยมันติดอันดับแล้วเนี่ยมันจะมีข้อดีในธุรกิจอย่างไรบ้าง กดไปเลยครับ วันนี้ผมไม่มาขายกุ้งนะครับเอามาเป็นตัวอย่างนะ นะครับนี่ฮะเป็น Fan Page ที่ผมนะครับ ทำให้นะครับเกษตรกรนะครับแถวย่านมีนบุรีหนองจอกบางน้ำเปรี้ยวนะครับมาแลกเปลี่ยนความรู้กันเอากุ้งมาฝากขายกันนะครับแล้วก็สู้ตลาดเนื้อในอนาคตนะครับเอาไปขายในโรงแรม5ดาวนะครับ ที่ผมถนัดนะครับในการขับรถไปแถวสุขุมวิทนะครับกุ้งเนื้ออนาคตนะโลละ1,000โลละ800นะครับ เราจะไปขายกุ้งเนื้อให้กับพี่น้องเกษตรกรกันนะครับผมก็เลยนี่คือนโยบายที่ผมเขียนเอาไว้นะครับ แล้วก็ผมมีเว็บไซต์ของผมนะครับอันนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับนี่เป็นเบอร์โทรนะครับ เป็นเบอร์โทรสำหรับติดต่อนะครับถามเรื่องลูกกุ้งราคานะครับเพื่อนๆนี่ฮะ มาดูกันเลยครับเวลาคนเขียนวิจารณ์ท่านนะครับ เขาให้3ดาวบ้าง5ดาวครับนะครับตรงนี้แหละครับมันจะทำให้สร้างความมั่นใจกับคนมาใหม่ไปอ่านดูเข้าท่านะอันนี้นะครับเพจนี้เข้าท่านะอยากซื้ออยากค้าขายด้วยนะครับ เนี่ยฮะ นี่ขนาดไม่ค่อยอัปเดตนะครับ20 กุมภาพันธ์อัพไปนะครับ แล้วก็ จะมีคนเข้ามาถามนะครับ แล้วก็บางทีก็31 มกราเห็นไหมฮะ คือนานๆอัพทีขนาดนานๆอัพทีเนี่ยนะฮะยังมีคนเข้ามากดไลค์ถึงเดี๋ยวกดไปดูเลยครับ นะครับดูไลค์นะครับเพื่อนๆดูตรงนี้ครับ 1,400 ครับ Fan Page ทำมาไม่กี่เดือนเองนะครับ ไม่ถึงปีนะครับผม มีคนมากดไลค์ถึง 1,400 โดยที่ไม่ต้องไปซื้อไลค์ไม่ต้องไปปั่นไลค์อะไรอันนี้คือธรรมชาติเลยนะครับเป็นออร์แกนิกเลยนะครับ organic like นะ organic search นะครับ เพื่อนๆครับเมื่อธุรกิจมันถึงจุดที่อยู่ได้แล้วเนี่ยมันติดลมบนแล้วนะครับเหมือนว่าวติดลมบนแล้วเนี่ยถ้าไม่ต้องเหนื่อยในการที่จะ วิ่งอะไรต่างๆเลยครับ จะมีคนหลั่งไหลเข้ามานะครับเนี่ยราคาเขียนไว้เขาถามแล้วก็ก๊อปปี้ไปวางให้เขานะครับ มีหลายคนเลี้ยงกุ้งตอนนี้มีปัญหาครับหาตลาดไม่ได้นะครับ ขายถูกก็แล้วอะไรก็แล้ว แต่ของผมนะครับ ไม่ต้องจำเป็นจะต้องไปขายถูก จนให้ถูกกว่าชาวบ้านหรืออะไรนะฮะเรารักษาคุณภาพของเราและลูกค้าเนี่ยฮะมาแวะเวียนทุกวันนะครับไม่ใช่แค่วันเสาร์นะครับหรือวันหยุดนะฮะ วันอาทิตย์ปิดนะฮะแต่ก็ยังมีคนมารอเคาะประตูหน้าบ้านนะครับ ก็แปลกนะก็ ทั้งที่เราก็บอกว่าปิดวันอาทิตย์นะฮะ มาครับแบบบางทีมาโทรว่าอยู่หน้าบ้านแล้วเงี้ย นะครับก็ขอบคุณหลายๆท่านที่มาอุดหนุนนะครับถ้าใครมาดูวิดีโอนี้นะครับก็ ขอบคุณจริงๆครับแต่ว่าบางทีต้อนรับอาจจะไม่เต็มที่นะครับเพราะว่า วันอาทิตย์จะหยุดนะฮะพักเหนื่อย1วันครับนี่ฮะผมจะมีแผนที่ให้เรียบร้อยนะครับ นะครับผมสำหรับคนที่มานะครับ นี่เบอร์โทรนะครับเห็นไหมฮะ นี่ฮะ การสอนสร้าง Fan Page ที่สอนไปในวิดีโอที่1นะครับอันนี้ตอนที่2แล้วนะครับท่านต้องรู้นะครับว่า ดูเป็นแนวนะครับว่าเพจไหนคนเข้าเยอะก็ทำยังไงนะครับ ข้อที่1ครับเพื่อนๆเฉลยเลยแล้วกัน เทรนครับจำวิดีโอเทรนผมสอนได้ไหม กุ้งก้ามแดงเทรนเป็นยังไงจำได้ไหม นะฮะผมไม่ได้เก่งหรืออะไรเลยแต่ผมมาถูกเทรนนะครับข้อ2ครับ ผมรู้จากการทำ Fan Page ที่สอนไปนะครับทำตามนะครับ ทำเพจแบบไหนครับมีอยู่6 7แบบ8แบบนะครับ ต้องทำแบบที่1นะครับที่ผมสอนนะครับ นะครับทำแค่2ข้อเนี่ยฮะเราทิ้งเอาไว้ครับไม่เคยโปรโมทเลยนะครับนี่ก็เอาวิดีโอของตัวเองมาลงบ้างอะไรบ้างซึ่งลงแค่วิดีโอเดียวครับ อันนี้ก็เอาวิดีโอชาวบ้านมาลงครับเนี่ย เด็กวัยรุ่นเอากุ้งมาหนีบกันเล่นอะไรเงี้ยคือให้กลุ่มเป้าหมายเราได้สนุกสนานมาดูบ้างไม่ใช่ว่าปล่อยให้เพจตายนะครับโดยที่ทำไว้ก็ทิ้งไว้อย่างเดียวนะครับ เนี่ยเอาของญี่ปุ่นของอะไรกุ้งที่มันไม่เกี่ยวกุ้งเราก็ขอให้เป็นกุ้งนะครับนะฮะ จากนั้นนะครับพอคนเข้ามาเยอะแล้วครับ ท่านจะขายอะไรท่านก็ขายได้นะครับ อย่าทำเหมือนกับคนที่ไม่รู้การตลาดนะครับ อย่างเช่นคนทำพวกธุรกิจขายตรงมาแท็กชาวบ้าน คือคนเขาไม่ต้องการนะครับแล้วมาเสนอเขาครับมันไม่มีประโยชน์นะครับ ถูกไหมครับอย่างเช่นบางคนน่ะ มัน คืออย่างเขามาขายตรงอย่างเงี้ยเครื่องสำอางเงี้ยคือเราเป็น เกษตรกรอย่างเงี้ยเราไม่ชอบเครื่องสำอางจะมาขายเราจะขายได้ไหมเขาก็เหนื่อยเปล่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับเขาไม่รู้จุดนี้ไงว่ากลุ่มเป้าหมายเป็นยังไงนะครับ เขาไม่ฝึกการหาเทรนด์นะครับเขาไม่ฝึกที่จะทำการตลาดแบบ ยั่งยืนแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างเงี้ยครับ พันกว่าไลค์ของผมเนี่ยก็คือว่า ผมทำแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ไม่ต้องไปแท็กใครเลยครับไม่ต้องเหนื่อยเลยครับไม่ต้องไปชวนใครทำธุรกิจให้เหนื่อยให้มันเสียเพื่อนนะครับ ทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่จับมาขายจาก AliExpress นะครับของที่ผมสอนนะครับ ผมจับมือทำถึงขนาดสมัครนะครับแล้วก็หาสินค้ามานะครับแล้วหาเทรนด์นะครับแล้วเอามาลงกับเพจนะครับเพื่อนๆผมเชื่อว่าเพื่อนทำได้ครับไม่มีอะไรที่คนไทยอย่างเราทำไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมเป็นโค้ชให้ท่านนะครับผมเป็น นะครับที่ปรึกษานะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเกรงใจนะครับเพื่อนๆครับทักมาทางไลน์ทางเฟซนะครับถ้าว่างผมก็ตอบนะครับ ให้เพื่อนๆได้ทำ ตามที่ผมตั้งใจเอาไว้คืออยากให้เพื่อนทำได้ทุกคนนะครับ ก็นี่แหละครับ เป็นผมเปิด Fan Page ให้ท่านดูเลย Fan Page เลยนะครับ ผมมีหลายสิบ Fan Page ที่บอกไปเกือบ100นะครับ ผมจะทยอยเปิดหลายๆ Fan Page นะครับให้เพื่อนเป็นแนวนะครับ Fan Page ขายเกี่ยวกับเครื่องประทินผิวต่างๆอะไรผมก็เริ่มทำนะฮะ คือผมเอาหมดนะครับ เพื่อที่จะครอบครัวนะแล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่ใช่แค่เพจขายกุ้งนี่เพจเดียวนะอันนี้ตัวอย่างเฉยๆนะครับเพราะตอนนี้เกษตรกรหลายคนก็เลี้ยงกุ้งเนาะเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรก็น่าจะเป็นแนวนะฮะนี่เป็นแนวให้ท่านดูว่า ท่านต้องลงรูปนะครับของท่านนะครับ อย่างคุณพ่อผมเนี่ยไหมฮะเอามาเป็นในแบบหน่อยนะครับข้าราชการ49นะครับ49นี่ระดับผู้ว่านะระดับนายพลนะฮะ เห็นไหมฮะก็มีชีวิตที่สมถะเกษียณแล้วก็ไม่ยึดติดกับ สีอะไรต่างๆนะก็ เฮฮาใครมาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเนี่ยเหมือนมาเฟียเลยนะครับใส่แว่น <laughs> ก็ ให้ความรู้แบบท่านเป็นรองศาสตราจารย์ครับเนี่ยอยู่กับนักศึกษามาตลอดปริญญาโทนะครับปริญญาเอก ท่านก็สอนปริญญาโทให้กับต่างจังหวัดนะครับวิทยาบริการนะครับมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะครับเป็นผู้ว่าเป็นระดับนายพลตำรวจนายพัน ลูกศิษย์เยอะครับวันนี้มาเป็นลูกศิษย์กุ้งครับ <laughs> ซึ่งผมเองก็เอากุ้งให้ท่านเรียนรู้ได้ระยะหนึ่งท่านก็เก่งครับแล้วก็สามารถถ่ายทอดให้กับเนี่ย ใครที่มือใหม่มาปรึกษาฟรีท่านก็ให้ความรู้ฟรีครับ คือคนมีความสุขครับเกษียณแล้วก็ ถ้าอยู่เฉยในเส้นยึดนะฮะ ใครให้คนแก่อยู่บ้านเฉยๆนะระวังนะท่านจะเส้นยึด เพราะฉะนั้นให้ท่านทำนะครับหางานให้ท่านทำนะครับอย่างผมนี่ทำสำเร็จแล้ว นะฮะแล้วผมเองก็จะไปขอตังค์นะฮะ <laughs> ให้หลานนะครับ ก็นี่เทคนิคผมครับให้คนแก่ทำงานแล้วก็ให้หลานไปขอตังค์นะ ซึ่งกุ้งอะไรเนี่ยผมเอามาให้ท่านหมดเลยครับมาสอนท่านพอเป็นแล้วก็เนี่ยปล่อยเขาเขาก็เก่งครับไปถึงขั้นทำหนังสือขายทั่วประเทศนะครับแต่งตำรานะครับเปิดสอนนะ อย่างข้างในนี้ก็มีเปิดสอนนะครับ มีคนมานั่งเรียนนะครับ เก็บค่ากาแฟ400-500หนังสือเล่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นประโยชน์กับคนใหม่ๆนะครับ เอาละครับก็นี่นะครับก็อธิบายนะธุรกิจนี้นะครับแบบเจาะลึกว่า ทำยังไงถึงสำเร็จนะครับคือเราจริงใจกับลูกค้านะครับแล้วเรามีข้อมูลนะฮะ แล้วเราก็มี Fan Page ในการตอบปัญหาเขานะครับ ในการสื่อสาร2ทางนะครับ เนี่ยฮะบางทีเขามาถามเรากี่บาทกี่สตางค์เนี่ยเราก็ นี่ขนาดผมไม่เคยส่งนะครับกุ้งไม่เคยส่งเลยต่างจังหวัดนะครับ แค่ขายหน้าร้านนี่ก็ไม่ทันแล้วครับบางทีกุ้งหมดนะครับผม ต้องให้สมาชิกชมรมมาเติมนะครับ ไปหากับเพื่อนๆสมาชิกนะครับกลุ่ม เพราะมันหมดครับบางทีขายมันขายดีจนหมดนะครับ นี่พาลูกชายมาถ่ายรูปเล่นๆนะครับ อันนี้เป็นโลโก้นะครับเนี่ยครับ ชื่อยาวหน่อยนะครับชมรมผมนะครับ <laughs> เพราะผมต้องการจะสื่อว่าผมอยู่แถวนี้ละแวกนี้นี่ผมกวาดหมดเลยใครมีกุ้งใครมาขอสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยรับหมดนะครับ แล้วจะร่วมมือกันในอนาคตตอนนี้เป็นกุ้งสวยงามตัวละ500 600ใช่ไหมครับ กำไรดีนะฮะกิโลหนึ่งก็ตก 3-4 พันใช่ไหมฮะแต่อนาคตนะครับพอกุ้งมันตกลงมาหน่อยมันก็ไม่ต่ำกว่ากิโลละ 800-900 แล้วครับ เพราะฉะนั้นนั่นแหละจะเป็นกุ้งเนื้อได้เพราะกุ้งนี้มันประโยชน์2ทางครับเป็นกุ้งสวยงามนะครับก็ได้กินก็ได้ครับเนี่ยกุ้งพวกนี้ครับ เนี่ยอร่อยลองมาแล้วนะครับ ครับสำหรับ Fan Page นะครับไม่ยากนะครับวิดีโอแรกใครที่เรียนไปแล้วนะครับหรือมือใหม่มาเจอ วิดีโอนี้นะครับให้กลับไปดูวิดีโอที่1นะครับในการตอนที่1ในการสอนทำ Fan Page นะครับและท่านจะสนุกเหมือนผมนะครับมาดูความสำเร็จตัวเองนะครับเห็นลูกค้าเข้ามานะครับมีรายได้ในการขายนะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมบอกไปต้นวิดีโอนะครับมีอะไรบ้างส่วนประกอบนะครับ ครับก็วิดีโอนี้12นาทีก็กำลังดีนะครับในการนำเสนอ Fan Page ที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ก่อนจะสำเร็จนะครับนับร้อยนะครับต้องนับ1ก่อนนะครับการทำ Fan Page ยังไงกลับไปดูครับ ใครที่ทำแล้วก็มาส่งผมหน่อยนะครับเป็นการบ้านเนาะจะได้ช่วยตรวจให้นะครับ ชี้แนะได้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสำหรับวิดีโอที่มีประโยชน์เหล่านี้ผมจะ มีกำลังใจในการที่ทำวิดีโอกับเพื่อนๆนะครับให้ดูกันฟรีๆไปเลยนะครับขอท่านกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับคนอื่นนะครับได้เห็นนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ